หอไอเฟลเนี่ยพี่นเกิงที่บอกว่า <coughs> สร้างในปีจริงๆเขาเริ่มก่อสร้างเนี่ยปี 1887 ตอนนั้นเนี่ยทางกรุงปารีสเนี่ยเตรียมตัวเป็นเจ้าภาพนิทรรศการเอ็กซ์โปนะครับงานเอ็กซ์โปเนี่ยมันมีมานานมากแล้ว
ครับ อืม
ถึงในปัจจุบันเอ็กซ์โปก็ยังถือว่าเป็นงานใหญ่ระดับโลกนะ
ครับ
เอ็กซ์โปเมืองไทยเนี่ยเคยเข้าชิงรอบเกือบจะแบบสุดท้ายกับดูไบจำได้ไหม
อืม
คุณอภิสิทธิ์เนี่ยส่งยื่นเข้าไปแล้วชิงกับดูไบแล้วพอเปลี่ยนรัฐบาลจากคุณอภิสิทธิ์เป็น คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเผอิญไม่รู้ว่าเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์มีพี่ชายอยู่ดูไบหรือว่าเพราะอะไรก็ตามนะขณะนั้นเนี่ยนะครับรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ถอนตัว
อืม
จากการแข่งขันเป็นเจ้าภาพกับดูไบดูไบก็เลยได้เป็นเจ้าภาพไปแบบสบายๆคือเมืองไทยเป็นคู่แข่งแต่ว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรต้องเน้นคำว่าชินวัตรนะครับถอนตัวจากการเป็นคู่แข่งในการจัดฉะนั้นเราก็เลยอดเป็นเจ้าภาพแต่ว่าฝรั่งเศสเนี่ยเป็นเจ้าภาพตั้งแต่ปี
ครับ
1889 ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงครบรอบ 100 ปีของการปฏิวัติฝรั่งเศสพอดีนะครับแล้วก็เขาก็จะสร้างสัญลักษณ์หรืออะไรขึ้นมาเป็นแลนด์มาร์คเครื่องจะสร้างตรงบริเวณที่อยู่ใกล้แม่น้ำแซนที่เราจะไปเนี่ยแหละครับเราก็ตอนนั้นคงไม่ได้นึกหรอกว่ามันจะกลายเป็นสัญลักษณ์แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของประเทศจนถึงปัจจุบันแต่ตอนที่เขาจะสร้างเนี่ยก็เหมือนประเทศอื่นๆรวมทั้งประเทศไทยด้วยเวลาจะสร้างอะไรก็มีการประกวด
อืม
เขาก็มีการประกวดแบบว่าแต่ละคนแต่ละคนก็ส่งมาก็มีบริษัทที่เป็นบริษัทสถาปัตย์บริษัทวิศวกรรมต่างๆเนี่ยส่งมาประกวดถึงประมาณ100 กว่าบริษัทแต่บริษัทที่ชนะเนี่ยคือบริษัทของนายกุสตาฟไอเฟลนะครับซึ่งบริษัทของนายกุสตาฟไอเฟลเนี่ยชนะแล้วก็เข้าทำสัญญาในช่วงต้นปี 1887 เลยแล้วก็เริ่มทำการก่อสร้างเสร็จเนี่ยครับก็คือเพื่อใช้ในการงาน Expo ปี
ฮะ
1889 แต่ว่าความยากของการก่อสร้างในสมัยนั้นนะพี่ตะเกิงเพราะว่านี่คิดดูดิย้อนหลังไปร้อยเท่าไหร่อ่ะ135 ปี135 ปีคือวันที่ปีที่เขาสร้างเสร็จแต่ว่าถ้านับก่อสร้างด้วยเนี่ยก็137 ปี
ครับ
คือบริเวณริมแม่น้ำแซนเขาบอกว่าตรงบริเวณนั้นเนี่ยดินมันมีความอ่อนมาก
อืม
เพราะฉะนั้นจะสร้างหอไอเฟลขนาดใหญ่อย่างนั้นเนี่ยมันจะต้องเจาะเข็ม
วางฐานราก
ลงไปลึกถึงชั้นที่เรียกว่าชั้นดินแข็งดินดานเนี่ยนะครับก็ใช้เวลาในการก่อสร้างหอไอเฟลที่เราเห็นเป็นรูปทรงเหล็กอย่างเงี้ยดูเหมือนสร้างง่ายๆเนี่ยแต่ใช้เวลาก่อสร้างถึง2 ปี 2 เดือน 5 วัน 225 เลข ใช้เวลาก่อสร้าง2 ปี 2 เดือน 5 วันนะครับแล้วก็มีพิธีการเปิดหอไอเฟลอย่างเป็นทางการเนี่ยในวันที่ 31 มีนาคม 1889 นะครับ โดยที่กุสตาฟเนี่ยเป็นคนที่นำธงฝรั่งเศสเนี่ยไปติดไว้บนยอดหอไอเฟล พอหอไอเฟลสร้างเสร็จเนี่ยก็ถือว่าณขณะนั้นนะในปีนั้นเนี่ยเป็น
อืม ครับ
สิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดในโลกนะครับชิง
สูงที่สุดในโลก
ชิงที่ไหนเธอรู้ไหมพี่เกิง
ที่ไหนฮะ
ที่เคยสูงสุดในโลก
หอไอ้นี่เหรอ
เป็นแท่งๆอ่ะ
Empire State เหรอ
ไม่ใช่
เป็นที่อ๋อไอ้นี่ที่วอชิงตัน
เอ็มไพร์สเตทมาทีหลัง ที่วอชิงตัน
ก็อนุสาวรีย์จอร์จ
ก็วอชิงตันนั่นแหละ
อนุสาวรีย์จอร์จวอชิงตัน
อนุสาวรีย์วอชิงตัน
ที่สร้างเรียที่สไปเดอร์แมนไปห้อยอยู่
ที่มันหน้าตาคล้ายเสา
<laughs> เสาโอเบลิกส์
โอเบลิกส์นะครับซึ่งถ้า
มันถ้าเป็นศาสนาพราหมณ์เนี่ยทั้งเสาโอเบลิกส์ทั้งหอไอเฟลเนี่ยเขาเรียกศิวลึง
ทำไมอ่ะพี่ไม่เหมือน
ไม่คือตามความเชื่อเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณไปอ่านแดนบราวน์นะถ้าคุณไปอ่านแดนบราวน์นะรหัสลับดาวินชีเนี่ยแดนบราวน์จะเขียนไว้เลยว่าสาเหตุที่คนฝรั่งเศสเนี่ยสร้างหอไอเฟลเนี่ยเพราะว่าลดปมด้อยของตัวเอง
ไม่
นั่นคุณต้องไปอ่าน
พี่แต่ว่า
คุณต้องไปอ่านแดนบราวน์ไม่ใช่ผม
อนุสาวรีย์วอชิงตันเนี่ย ยอดมันแหลมไม่อย่างนั้นมันจะเหมือนศิวลึงได้ไงพี่ก้มหน้าลงไปดูดิเหมือนปะ
ไม่เห็น
มันไม่มีทางเหมือนเลย
ไม่เห็นไม่เห็น
แล้ว
อันนี้เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อ
ก็หอไอเฟล
ก็ หินตาหินยายอ่ะแหละแม่
แต่มันมีบางส่วนที่เหมือน
<laughs>
มันมีรอยหยักบางส่วนที่เหมือน
เอ้วันหลังเรารวบรวมสิ่งเหล่านี้มาเล่าทั่วโลกเลยนะ
เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องของไอ้สิ่งที่สร้างเลียนแบบศิวลึงเนี่ยมันมีไปทั่วโลกแหละเอาพูดจริงๆมาต่อเรื่องของความสูงที่สุดของไอเฟลเลยนะครับมันสูงที่สุดเนี่ยตั้งแต่1889ยาวไปถึงปี1930เลยนะพี่เกิง
อ่ะต่อ <laughs> ครับอ่ะต่อ เออ
มันถูกแซงโดยใครรู้ปะ
ใครฮะ
ถูกแซงโดยตึกไครสเลอร์เพราะว่าตึกไครสเลอร์เนี่ยก็สร้างเสร็จในปี1930
ไครสเลอร์ยังสวยจนถึงปัจจุบัน
ตึกไครสเลอร์ผมยังไม่เคยเห็นเลยจริงๆ
สวยมากไครสเลอร์ยังสวยไปในนิวยอร์ก
อ๋อเหรอแสดงว่าผมไปแล้วผมมองข้ามมันไปสิ
อืม
<laughs> เพราะว่าไปนิวยอร์กโหยในชีวิตผมไปนิวยอร์กตั้งประมาณ10กว่าครั้งแล้วมั้งผมอาจจะเห็นแต่ตึกแต่ก่อนนะก็จะเห็นตึกไอ้ Twin Tower ที่มันถูกเครื่องบินชนเห็นตึก Empire State ทุกวันนี้ถ้าไปก็จะเห็นตึก
เออ
One World Trade Center ซึ่งสร้างขึ้นมาแทนตึก
ครับ
World Trade Center ที่พังไปเห็นตึก Rockefeller แต่ตึก Chrysler นี่เป็นตึกนอกสายตาไปซะแล้วนะครับ <laughs> ทีนี้ไอ้ตัวหอไอเฟลเนี่ยมันก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมานานนะพี่ตั้งแต่ปี
อ่า
1889 พี่คิดว่ามันจะผ่านเหตุการณ์อะไรบ้างที่คิดว่ามันจะต้องผ่าน
มันผ่านสงครามโลกไง
ด้วยความสูงของมันมันผ่านสงครามโลกคือมันผ่านการถูกยึดครองของนาซี
ครับ
แต่คนฝรั่งเศสเนี่ยก็แสบนะพี่เกิงเพราะว่าฮิตเลอร์ตอนที่บุกมาเรายึดได้แล้วเนี่ยปกติเพื่อจะเป็นสัญลักษณ์ของการยึดได้เนี่ยตัวฮิตเลอร์เองเนี่ยจะต้องเดินขึ้นไปแล้วเอา ธงชาติของนาซีเนี่ย
ไปเปลี่ยนใช่ไหม
ขึ้นไปเปลี่ยนไปอยู่บนยอดหอเพราะว่ายอดหอไอเฟลเนี่ยเป็นธงชาติฝรั่งเศส
อืม
คนฝรั่งเศสทำลายลิฟต์
อืม
ที่จะขึ้นหอไอเฟลพอทำลายลิฟต์ที่จะขึ้นหอไอเฟลเนี่ยถ้าจะขึ้นหอไอเฟลเนี่ย
ต้องเดิน
ฮิตเลอร์ต้องเดิน 1,665 ขั้นขึ้นฮิตเลอร์ไม่เดิน <laughs> ฮิตเลอร์ให้คนอื่นเอาไปแขวนแทนเพราะฉะนั้นก็คือก็เลยธงเยอรมันก็ถูกเอาขึ้นไปแขวนแต่ฮิตเลอร์ไม่ได้สามารถเดินขึ้นไปได้
ครับ
ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ปรากฏว่าด้วยความที่ฮิตเลอร์ก็ประมาณธงผิดไปก็เอาธงขนาดใหญ่ไปแขวนธงขนาดใหญ่ของฮิตเลอร์เนี่ยแขวนได้ไม่นานเนี่ยก็ถูกลมมันพัดปลิวไปสุดท้ายก็ต้องเอาธงของนาซีขนาดเล็กลงไปแขวนที่นั่นนะครับนอกจากนั้นเนี่ยสิ่งก่อสร้างที่สูงขนาดนั้นนะสิ่งที่ต้องผ่านแน่นอนเนี่ยคือฟ้าผ่า
พัดตก อืม
หอไอเฟลเนี่ยเคยถูกฟ้าผ่าใหญ่เนี่ยในปี 2445 ในปี 1902 นะครับแล้วก็มีการซ่อมแซมนะครับก็ตอนนั้นจะถูกฟ้าผ่าความเสียหายเนี่ยที่เกิดขึ้นจากยอดลงมาเนี่ยความเสียหายถึงประมาณ100 เมตร เราก็ต้องมีการเปลี่ยนตรงยอดเปลี่ยนในเรื่องของหลอด
อืม ครับ
ไฟเพราะบนยอดเนี่ยมันจะเป็นโคมไฟ
อืม
ที่สำคัญที่มันต้องมีโคมไฟเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมพี่เจเก
เพราะ
เพราะโทมัสแอลวาเอดิสัน <laughs> ขึ้นไปเยี่ยมหอไอเฟลในปี 1889
แล้ว
ก็เอดิสันไปพี่ก็ เอาเครื่องไฟฟ้าไปติดสิ
เอาไฟฟ้าไปติดให้
คนที่เกิดยุคเอดิสันเนี่ยเอดิสันเขาคิดค้นเครื่องไฟฟ้าได้สารพัดชนิดเลยอะเราเกิดมาสมัยนี้ทุกอย่างมันคิดค้นไปหมดแล้วเราเลยไม่มีโอกาสได้คิดค้นอะไรเลย
ครับ
แต่เอดิสันเนี่ยได้ขึ้นไปเยี่ยมหอไอเฟลในปี 1889 นะครับหอไอเฟลเนี่ยผ่านฟ้าถูกฟ้าผ่ามาหลายครั้งแต่คนที่ฟ้าผ่าใหญ่ที่สุดก็คือคนที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับเราก็มีการดัดแปลงตรงยอดหอไอเฟลเนี่ยก็คือไปติดเป็นโคมไฟใหญ่บนยอดหอไอเฟลเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เองเมื่อปี
889 อืม
2543 ก็คือในวาระที่ ครบรอบปี 2000 ปี 2000 ยุคมิลเลนเนียมก็เลยไปเปลี่ยนยอดไฟให้เป็น
อ๋อมิลเลนเนียมเหรอ อ่า
หอไฟข้างบนยอดบนนั้นเนี่ยนะครับซึ่งบนหอไอเฟลในทริปล่องแม่น้ำแซนเนี่ยเราจะขึ้นไปรับประทานอาหาร
ที่
บนชั้น 3 หรือชั้น 4เอาชั้น
ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่ง
1คือเขาจะมีทางไปขึ้นได้
คือข้างล่างอันนี้ ground ใช่ไหมพอขึ้นไปเนี่ยตรงฐานที่เป็นเหมือนตัวไอเส้นตัว A เนี่ยชั้นหนึ่งที่จะเป็นภัตตาคาร
ครับแต่มันก็ชมวิวสวยแล้วนะ
ชั้นสูง สวยๆชั้นสูงสุดเนี่ยเป็นภัตตาคารที่จูนเวิร์นแต่ของเราเนี่ยแต่มันเล็กไงเพราะว่าพอขึ้นฐานแต่ของเราเนี่ยฐานใหญ่
อืม ครับ
ก็จะเป็นอาหารที่แบบ เปิดรับคนทั่วไป
หอไอเฟลเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่า อันดับหนึ่งของฝรั่งเศสเลย
ครับ
สถิติปีที่แล้วกับปี 2022 เนี่ยนะครับมีคนไปเยี่ยมชมเนี่ย 2022 เนี่ย
อืม
5 ล้านกว่าคน5 ล้าน 9 แสนคนเนาะก็คือเฉียดเฉียดอ่ะคือเฉียดเฉียด6 ล้านแล้วก็ทะลุ6 ล้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับในปีที่แล้วนะครับซึ่ง ก็ถือว่าเป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่คนไปเที่ยวเยอะมากปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยมีคนไปเที่ยวเยอะมาก
ครับ
แล้วก็เป็นหอเหล็กหลายๆคนก็คงคิดว่ามันเป็นเหล็กโครงสร้างนี้ไม่ได้ใช้เวลาก่อสร้างนานแต่ว่าสร้างยากเพราะว่าอยู่ริมน้ำดินอ่อนเหล็กที่ใช้พี่ตะเกิงเขาบอกว่ามีน้ำหนักรวมกันทั้งหมดเนี่ยถึง 10,000 ตันเลยนะพี่ตะเกิงซึ่งเป็นเหล็กที่จำนวนมหาศาลนะมาสร้างตรงนั้นนะครับแล้วหอไอเฟลเนี่ยก็ถือเลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของกรุงปารีสไปจนถึงปัจจุบันตั้งแต่ปี
ฮะ
1889 ที่ปารีสเป็นเจ้าภาพ World Expo
ครับ
ปีนั้นเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของหอไอเฟลซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของฝรั่งเศสแล้วก็เป็นอนุสรณ์ทางประวัติศาสตร์ที่ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกที่สำคัญคือขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเนี่ยปี
ครับ
1991 ก็จริงแต่หอเนี่ยมีอายุตั้ง 135 ปีแล้วคิดดูดิว่า 135 ปีที่แล้วเนี่ยสร้างหอที่มีความสูงเนี่ยถึง 330 เมตร 330 เมตรที่รวมเสาอากาศตรงยอดด้วยแต่ว่าถ้าเอาเฉพาะ หลังคาหอจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 300 เมตรซึ่งหอไอเฟลนอกจากใช้เป็นสัญลักษณ์ของการเปิด
ครับ
World Expo แล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็ถูกใช้เป็น หอส่งสัญญาณ เพราะว่าลักษณะมันก็คือเหมือนเสาอากาศอยู่แล้วนะครับมันก็จะเป็น
ครับ
หอส่งสัญญาณแล้วก็กระจาย คลื่นวิทยุโทรทัศน์เพราะในอดีตมันยังไม่มีระบบดิจิทัลเหมือนปัจจุบันแต่ก่อนก็จะต้องกระจาย ความถี่เนี่ยในระบบเขาเรียกว่า territorial ก็คือภาคพื้นดินไปให้ทั่วจนกระทั่งต่อมามันมีเรื่องของการพัฒนาดาวเทียมก็ใช้ดาวเทียมเป็นตัวกระจายปัจจุบันกลายเป็นดิจิทัลก็ไม่ต้องใช้กระจายแบบดั้งเดิมละนะครับการกระจายที่ต้องใช้ความสูงเหมือนสมัยก่อนก็ไม่ต้องใช้แต่ว่านี่คือเรื่องราวของหอไอเฟล
ครับ